ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย น่าจบที่การตี ตรงนี้น่าจะจบที่การตีว่ะ
ค่ะพี่
โคตรแหลกอ่ะ
พี่คุยกับ มาคนละอย่างปะลองทบทวนดี
แล้วขำทำไมยิ้มทำไม
ไม่ได้ยิ้มครับ
บอกพี่เขาไปว่าเราสำนึกแล้วเรารู้
ผมสำนึกแล้วครับพี่ ขอโทษครับ
ต้องมีบทละคร
อะไรนะ
พูดเองไม่ได้หรอ
ผมพูดเองอยู่ครับ
นี่กวนตีนปะ
ไม่ได้กวนตีนครับพี่ผมบอกว่าขอโทษครับ ครับผม
มีเป็นคนคอยเชิดมองการอยู่ข้างหลังเหรอ
ไม่ครับผมพูดเองครับ
โอเคครับขอโทษด้วยนะครับเรื่องที่ น้องพูดไปแล้วก็ทำให้เข้าใจผิดกันนะครับ ทางลับหลังก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับ
สรุปคือทำถูกปะ อีพูดสิ
ครับพี่
ขำอะไรอ่ะเฮ้ย
ยิ้มอะไร
ผมไม่ได้ขำครับพี่ผมถามว่าครับ
ขำอะไรเฮ้ย
ไม่ได้ขำครับพี่
มาจากไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ถอยก่อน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 
พี่
กูไม่ได้ขับชนมันมีคนขับชนกูเข้ามาค่ะ
มาโดนขับชนเข้ามาไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่มีคนขับชนมา
ถามขำอะไรเมื่อกี้อ่ะ
ผมไม่ได้ขำครับพี่ผมขอโทษครับ
กวนตีนนะเนี่ยฮะกวนตีนเปล่า
ผมไม่ได้กวนตีนครับพี่ผมพูดปกติครับ
อ๋อชื่อแก๊งชื่อรับหลัง รับหลัง
ทหารหมอบทหารหมอบ
หม
อบไว้
เฮ้ย
หมอบไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมอบไว้พี่หมอบไว้
สัตว์เป็นคุย
โอ้ยโอ้ย
หมอบไว้หมอบไว้
ไม่ใช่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 
วิ่งนานวิ่งนานวิ่ง
โอ้ย
อีโง่อีโง่มึงทำเหี้ยอะไรเปิดไอ้ควาย
ทหารวิ่งทหารวิ่ง
ไอ้ร้อน
กูหลบแทบไม่ทันเมื่อกี้ กูโดนยิงด้วยเพื่อน
พี่ไม่นัวเหรอ
นัวเลยครับพรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว
เนอะไปไหน
น่าจะ07อ่ะผมต้อง07อ่ะมันต้องเดี๋ยวเขาจะ
รับหลังผมชื่อเลยควายแต่เป็นควายอะไรสัตว์ แกงได้ตรง โง่ชิบหายอีเหี้ยโคตรโง่เลย เหี้ยอะไรรับหลัง
เหมือนงานจะล่มนะครับวันนี้มิลลี่
มึงไอ้โง่ไอ้สัตว์
อุ้ย
ปลอมด่าควายอะไรเหี้ยแกงยังกากเลยเหี้ย
โอ้โห
อุ้ย กูเกือบตุย
เมื่อกี้เต็ม
นี่ไอหัวชมพูไอจุ้งไอหัวชมพูไอจุ้งไอหัวชมพูไอจุ้งไอหมวกชมพูอ่ะไหนไอหมวกชมพูอ่ะที่ตามอยู่อ่ะ
จุ้งมา
โอ้ย
มึงจะหนีมึงหนีไปไหนไอ้ควาย หนีไปไหนไอ้เหี้ย
โอ้ย
เนี่ยเหมือนควาย เอ้ย
คุณน้าสู้ๆครับคุณน้า
ชุบน้ำลงชุบ
ลั่นวะลั่นวะ เจ้าสาวเหมือนจะลั่นนะเจ้าสาว เมื่อกี้เจ้าสาวลั่นจัดเลยนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กอด ยังเดือดอะ
ตามมันเลย เจ้าสาวน่าจะติดงานว่ะก๊อฟ โอ้ย
ใช่ครับ เขาด่าเดี๋ยวพี่
โอ้ย เรียบร้อยว่ะ โอ้เบบี้บีนะครับเบบี้บีชนะนะ
ไอ้เหี้ยตัวตลกรับหลังไอ้เหี้ย
โอ้ย
ควายอยากจะเปิดมากๆนะไอ้เหี้ยแต่เล่นโง่อีสัตว์เหี้ยโง่อี
ควายทำเหี้ยอะไรจะด่าเหรอไอ้เหี้ยนรก
ไปนี่เหี้ยโง่อีควาย
ควายไอ้เหี้ยมึงเก่งมากตัดตรงกูตบไปดิเหี้ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
แก๊งมึง
ตัวตลก
สวยเหี้ยขนาดตัวเปิดยังเปิดไม่บอกเพื่อนเลยเหี้ยคุยกันยังไงไว้สัตว์
อีควาย ทำอีกอย่างแล้วอีกอย่างอีเหี้ยอยากเป็นพระเอกมากพระเอกเหี้ยอะไรควาย
พี่บังเอิญได้ยินเองปะคะ
ครับผมครับผมครับผมครับ
ฟอร์มอยู่อย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย
อยากจะเป็นคนดี
เป็นเหี้ยอะไรยืนเองไม่ต้องให้ผู้ชาย
อีจินไปถอดหน้ากากไอ้ทาโร่สิ
พังว่ะพัง
มันตอแหลเข้าหาพี่กูปะใช่ไหม
อยู่หรอพี่คิตัน
นั่นน่ะสีแรงอ่ะ
มันตอแหลเข้าหาพี่กูปะ
คุยแก๊งมึงนี่รับหลังนี่รับหลังกันเองบ้างป้ากูถามเลยดิ เคยมีแบบรับหลัง
ควายสภาพผู้ชายในแก๊ง EBL ยังสตอผู้หญิงในเอ้ยผู้ชายในแก๊งอยู่ในเหี้ยโกหกกันไปโกหกกันมาไอ้ควาย
โอ้โห ลั่นว่ะ
ผิดแล้วปีตูด
มันเล่าให้กูฟัง3คนพูดไม่ตรงกันสักคนอีเหี้ยกูงงเติบ
ทำควยเลยได้ตื่นมาดิทำไมอะลงนรกทำไมอะอีพวกนรก
ก่อนด้วยนะครับ
ผมเลยไม่ต้องขอโทษ
มึงกลับนรกไปแล้วเหรอมึงมาจากนรกก่อนมึงก็เลยกลับนรกใช่ไหมอีนรก
เมื่อกี้เสียงใครอะครับ
ไหวเหี้ยทำทรงเปิดก่อน
เมื่อกี้เสียงใครอะครับ
กลับไปสอนมึงเองนะไอ้เฮียไม่ต้องมาสอนพี่กูไอ้โง่ยังโง่อยู่เลยมาสอนพี่กูไอ้ควาย
ปัญญาอ่อน
เคสไปเคสเฮียอะไรมึง
ด่าโง่โง่โง่แหมสภาพมึงดูตัวมึงเองก่อนนะนอนอยู่ใต้ตีนกูอยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
โอ้โห
เปิดก่อนเหรออันนี้เขาเปิดเราเปิดก่อน
เสียงน่ารักจัดอะ
สภาพเฮียโดนเปิดมั่นใจอะไรอะมาเปิดอะ
อร่อยมึงจะมาเปิด
ไม่มีหรอกค่ะพี่ความมั่นใจมีแต่ความมั่นหน้า
แบบมั่นใจใส่สูทมั่นใจใส่
ตีน
ใส่สูทมา
ใส่สูทสีขาวไม่ได้ใส่ได้เฮียน่าเช็ดตีนเฮีย
โอ้ย
มึงเป็นไหมสรุปบอกกูเป็นมึงเป็นไหมมึงอ่ะเป็นไหมมึงเป็นกันไหม
วางแผนเวอร์วางแผนยิงก่อนเวอร์
ออกมา
มาครับแยกย้ายนะตอนมาครับแยกย้ายนะ
เหมือนจะมี story นะครับวันนี้ดูทรงละแต่ไฟนี่เนี่ยไฟตรงเนี่ยไม่นานเนี่ยเป็นไฟตรงเนี่ยใช่ปะนี่ที่นี่เป็นไฟตรงปะ
ไปก็ได้
ขึ้นมา
สักพักแยกไปก็ได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเห็นปะ
มึงอยู่ไหนวะ
นานเหรอผมไม่แน่ใจ
มาตรการสูงสุดนะมาตรการสูงสุด
หลอดเดือดเดือด
ลั่นจริง
โห
แล้วเบบี้บีชนะไฟด้วยอ่ะ
เราคิดดูดิแก๊งหญิงกับแก๊งชายผมขอลงเบบี้บีนะ
เขาเปิดไม่กลัวเลยนะไหมมึงดูดิหรือฝั่งนู้นเปิดวะฝั่งใครเปิดวะ
สู้ๆนะครับ
ฮะฮะฮะ
เอ้ยมันพูดกับใครวะ
อะไรอ่ะมาฮะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อะไรสู้ๆนะครับกับใครเนี่ย
สู้ๆเมื่อกี้สู้ๆนะครับอะไรอ่ะครับเมื่อกี้
ไม่ส่งกำลังใจให้ไง
ไม่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับคุณดูจริงๆนะคนยืนรองานแต่งเพียบอะน้องมี story อะเดี๋ยวผมทำอะไรได้ที่ไหนอะครับรอนู่นอะ 4 ทุ่มครึ่งอะ
ไปด้วยทีไปด้วยที
รถไหลวะ
ไม่เมื่อกี้เสียงในหัวหลุด
หรือกูออกที่นี่ดีวะออกแลนด์หรือออกสภาดีเดี๋ยวจะไปฟังเอาไง
ฟังดิ
ฟังแล้วเข้าไปนู่นไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันรี 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยที่นี่ใช่ปะ
อ้าวมันรีไปแล้วไม่เหรอ 3 ทุ่มครึ่ง
ฮะ
รีไปแล้วรีไปแล้ว
เอาดีๆไม่มีรี 4:30เหรอ
รี 3:30เพื่อน
ชิบหายไง
เอายาวไหมล่ะกูเนี่ยจะไปสภาเฮ้ยแต่เขาเราฟังไม่ได้นี่ใช่ไหม
ฟังได้ป่าวะ
ฟังได้
ใช่หรอ
อ๋อรี 4:30รี 4:30รี 4:30 โหแต่เดือดจริงนะบอกเลย
ดู
นี่ขนาดแก๊งผู้หญิงกับแก๊งผู้ชาย
ดูนี่ดูแต่แวตตีดิ
ไอ้จุ้งไอ้จุ้งไอ้นี่เหรอ
เออจุ้งอยู่
ไอ้ดิไอ้จุ้งอยู่ด้วยเหรอ
ไม่แล้ว
ตีอยู่ไป
เมื่อกี้ไอ้จุ้งอ่ะไม้เดียวเห็นอยู่ไม้เดียวเลยอ่ะ
หลับนะหลับนะ
ไปสภากันโดเนตมา100 บาท
ไม่ใช่ดิหมายถึงว่า
ไหนไหนเราก็เสือกแล้วเอาให้สุดลบ
อุ้ยงานลบว่ะงานลบไปครับไปครับไปสภาครับ เดี๋ยวงานแต่งอ่ะสัก4:30อ่ะ4:30อ่ะมากสุดอ่ะ4:30 5 ทุ่มอ่ะ ตอนที่ผมแบบกะคำนวณเวลานะ เขาน่าได้ตีกันพรุ่งนี้ปะหรือไม่ก็วันนี้เที่ยงคืน ว่าไป ไหนๆก็ ไหนๆก็เป็นคนไทยแล้วเนาะ
ได้ตีวันนี้แหละพี่หลอดเพราะมันเปิดแล้วที่เปิด
เอาน้อย ไม่เขาไม่เลื่อนไฟเป็นพรุ่งนี้เหรอวะ
ไม่เลื่อนมันมีเลื่อนที่ไหนบางคนยังไฟสอง
โอ้ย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 
เขาบูทรถให้เรานะ
เฮ้ยโดนเปิดโดนเปิด
เปิดที่อะไรมึงดูรถเราเต่านะ
โดนเปิดเพื่อนโดนเปิดโดนเปิด
ไอแบมไอแบมไอแบม
เขาเปิดจริงนะเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิ
แบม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 
เฮ้ยกูมีปืน
แบมแบมแบมรถนักข่าวเองแบม
โอ้โหแบมล่อพังเลยว่ะ
ไอแบม
พังเลยว่ะ
ช่วยช่วยช่วยโอ้
อย่าหลุดกับไอแบมวะ
โอ้โหดับเพื่อนดับไปเพื่อน
ดับ
กูมีกล่องซ่อมอยู่นะ
โอ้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 
เล็กแล้วเล็กแล้วกล่องซ่อมเพื่อนมันจะดับแล้ว
ตกตกตกดับว่ะ
ดับ
กูไม่มีกล่องอ่ะเนี่ยเอ๊ะ
เล็กเลย
มีหนึ่งอันมาเลยอันท้าย รถนักข่าวครับรถนักข่าว เดือดว่ะ นั่นรอตอนนี้เสร็จน่าประมาณ 4-5 ทุ่มครับประมาณ5 ทุ่ม เราตาม story อะ
ซ้ายเพื่อนซ้าย
story ในเมืองไปเรื่อย เดี๋ยวเขาคุยสภาเนี่ย
ผมไม่ได้เอี่ยวอะไรเลยพี่ชายเลยนะ
เห็นว่าพี่เบียร์ก็บอกไม่ได้เอี่ยวนะพี่ตั้ม
ไม่แต่เมื่อกี้นี่ไม่ตอนที่ไม่มีพี่ตั้มหลุยคุยกับพี่ก็คุยเสียงปกติแต่พอพี่ตั้มมาหลุยคุยน้ำเสียงแปลกๆไงพี่ก็เลยงง
มันแปลกปะถ้ามันแปลกผมจะได้วนกลับไปสภาอีกรอบหนึ่งยังเหลืออีกนะตาเปียก
เอาก็เหลือก็ตีพี่ก็ได้ถ้างั้นอยากตีจะตีพี่เรื่องอะไรล่ะ
หยอกเล่นก็ผมยังไม่ก็ผมเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ตั้ม
เอาพี่ก็ไม่รู้ไงว่าหลุยเวลาหลุยเจอพี่ตั้มหลุยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพี่ก็แค่งง
หลุยเอางี้หลุยไปได้ยัง
มันจะมีคู่อ่ะ
ผิดแล้วอ่ะหลุยไปได้ยังพี่ตั้ม
อ่ะดูดิเห็นปะมาแบบมาแนวแบบ
หรือจะประชดพี่ทำไมครับ
เอ้าแล้วพี่ตั้มจะคุยอะไรกับผมเนี่ย
ก็พี่น้องคุยกันด้วย
อยากถามว่าจะแก้มีแก้กันไหม
อ๋อแก้แต่มันเฮ็ดหรอ
ใช่
ไม่ได้อยากตีเลยแล้ว
ไม่รู้เลยครับพี่ตั้มตอนเนี้ย
โอเค
พี่รอด
เอ้ยเขือเปิดวิปเปอร์อะไรเนี่ยบอกว่าอะไรมึงเอากับ
ไม่อะซากุระ
เพื่อนใจเย็นดิ
ไปอะไรเดี๋ยวครับพี่ตั้มไปแล้วนะครับงั้นอะ
ผมมาดูงาน
ไปไหนหรือที่ไปไหน
ไปไหนอะหลุย
คุยก่อนดิ
ฮะรีบไปฟาร์ม
ฟาร์มอะไร
แก๊ง
อะไรคุยกันก่อนดีค่อยไปนานๆเจอกันที ก่อนหน้านี้ไปเล่นเกมอะไรมาก่อนหน้านี้
เกมอะไรนะครับ
ก่อนนี้ไปเล่นอะไรมาก่อนหน้านี้
อันนี้เป็นไดมอนเฮดเหรอครับถามเยอะจังมาเชง
อุ้ย
ไม่ถามก็ได้ไม่ถามก็ได้
ไม่หลุยเป็นไรเปียแค่ถามเองทำไมต้องไปพูดกดเพื่ออะไรกดพี่อะไร
ไม่ได้กดนะนี่โอ้โหนี่เรียกว่ากดเหรอพี่ตั้ม
แล้วทำไมแบบต้องไปพูดอะไรอย่างนั้นนะคือแล้วถ้าเปียอยู่ทำไมเปียอยู่เปียไม่ได้อยู่ในมันเห็นแล้วพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอ
อ้าวก็ผมคุยกับไดมอนเฮดอยู่
ไม่พี่ก็พี่ก็อยากคุยเล่นกับน้องไงน้องพูดข่มพี่แกแค่น็อตเฉียงเอง
ครับ
เองจะเลิกพูดข่มพี่ไหมเนี่ยพี่อยาก
เลิกแล้วครับพี่เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับ พี่อย่าตีผมนะครับพี่ผมพอแล้ว
น่ะดูดิเห็นป่ะมันเรานะมันเราพี่ตั้มนะกูบอกเลยมันเราพี่ตั้มนะเราพี่ตั้มนะพูดอย่างนี้เราพี่ตั้มนะ
ไปแล้วนะครับพี่เดี๋ยวผมงานร้านก่อนนะครับ
นี่เป็นงานร้านเลยเหรอครับไปเล่นร้านไหนพี่ไปเล่นด้วยได้ไหมครับ
มาเลยครับมาเลยอยู่ร้านไหนกันอะ
สีเทานี่คือโกดเหรอครับ
มาใช้กับไอ้พวกนี้ดีกว่ามั้ง
อุ้ย
ว่าไง
จัดเลยจัดเลย
ต้องใช้แผนนะครับ
งานโกดเหรอสีเทาอะ
ดู
ไม่เดี๋ยวต้องไปหาพี่อ้วนก่อน
ไอ้เชี่ยยังเดือดอะ
น็อตเชงอ๋อแก๊งเปียกเหรอ
2M ใช่กระเป๋า1315 2M ครับ 2M 1315 2M
เฮ้ยอุ้มกูหน่อยดิอุ้มกูหน่อยดิอุ้มกูเราฟังอะงานอะ
เดี๋ยวน้อง
อุ้ย ฮึมอีกแล้ว คู่นี้ก็ฮึมคู่นั้นก็ฮึม
เฮ้ยถามเลยเฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอุ้มศพน้องผมไปกิจกรรมเอโก้อะมัน
ถึงอะไรนะคะพูดดีๆก็ได้มั้งคะว่าแต่มีอะไรนะ
อุ้ย
ผมขอพูดนะ
มันได้เหรอวะหรืออะไรนะคะ
ใช่ได้เหรอวะครับ
คนไหนเป็นคนอุ้ม
ได้เหรอวะครับ
เข้า XO ครับแล้วก็ไปโผล่
ไม่ได้ว่าครับเมื่อกี้พูดไปแล้วได้ยินหรือบอกว่า
ไม่ได้ยินเลยครับไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้วาร์ปครับพอดีมันเหมือนเด้งออกไปอะครับเด้งกลับเข้าไป
ผมก็เลยงงไงผมไม่ได้ยินผมก็อยากถามเฉยๆครับ
อ่ะสรุปมันยังไงนะคะพี่จลุงอ่ะ
ไม่ได้ขอพูดเลยอ่ะเมื่อกี้ ก็พูด
ก็สรุปนั่นแหละครับตามนั้นแหละก็
อ่ะแล้วตัวพี่จลุงแบบว่าได้เข้าไปในโอป่ะ
ก่อนหน้าเข้าค้างไว้แล้วก็ออกมาแล้วก็มาตี
มันเข้าไปได้ไง
แล้วมันก็เด้งกลับไป เหมือนเวลาใช่
โอเคครับมาต่อเรื่อง story เลยครับอ่ะ XO ไม่ติดแล้วเอาต่อเลย
อะไรวะ
เหมือนตอนนั้นยังไม่เริ่มเล่นมั้งใช่
มาพร้อมเจรจานะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับยังไงอธิบายมาสิ
คือเหมือนว่าคุยกันที่แลนด์แล้วแบบว่าไม่ลงตัวครับพี่อ้วนแล้วเขาก็ใช้ปืนยิงเปิดพวกหนูเลย
ตามนั้นแหละครับพี่อ้วน
อ่าฮะแล้วทาง
มันหลายรอบแล้วผมรำคาญพี่
อุ้ย
เยอะใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็น
มันหลายรอบจริงรำคาญ
ไปแล้วใช่ไหมครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอา พอครับพอ เดี๋ยวเราคุยเรื่องไฟเรื่องเงินเดิมพันก่อนถ้าเกิดตกลงไม่ได้เดี๋ยวมาวนมาเล่าเรื่องอีกทีนะครับว่าต้นเหตุคืออะไรนะครับ ผมว่าหลักๆต้นเหตุน่าจะเป็นการเปิดกันเฉยๆนี่แหละ
เอาไปบียื่นเลยครับอยากได้เท่าไหร่
อยากได้เท่าไหร่อะคะ
ให้ผมจั่วหัวก่อนไหม อาจจะปกติสวนงานมัน5ไฟอยู่แล้วนะครับ5ไฟเราโอเคทั้งคู่ไหม
โอเคค่ะ
หนูจะอยู่พี่โค
ทีนี้เงินเดิมพันครับ
โอเคครับ
เงินเดิมพัน
10ไหม
โอ้โห
เยอะไปเปล่า15เต็มที่แล้วเต็มของ
ให้เสนอทำไมอะถ้างั้นน่าจะเท่าไหร่ก็พูดมาเลย
อ๋อก็เต็ม limit ก็5ไง
5ค่ะพี่อ้วน5ก็ได้ค่ะ
โอเค5ไฟ 5M วันน่าจะเป็นวันนี้หรือ
พรุ่งนี้ครับ
ทางบีบีว่าไงครับ
ไม่โดนแบนหรอเรียกอ้วน
ก็ได้เมื่อแบบตั้งใจเปิดแล้วอะ
ชื่อสภาครับชื่อสภาชื่ออ้วน
ครับผมพร้อมพรุ่งนี้ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ตรงกลางก็ได้ค่ะพี่อ้วน
แบบถ้ามันตกลงไม่ได้มัน3 ชั่วโมงหลังจากนี้ซึ่งมันเลยเที่ยงคืนมันจะเป็น นะครับ ตามปกติเลยอันนี้ตามกฎสภาเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมครับ ผมเรียกว่านี่ กำลังน่ารัก
ซึ่งอีกวันหนึ่ง
กำลังน่ารักยังไม่อ้วนกำลังน่ารัก
พี่อ้วนคะถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าหาตรงกลางไม่ได้มันจะเป็น3 ชั่วโมงหลังจากนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้ไม่ได้มันจะเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
คือมันเลยเที่ยงคืนครับพอมันเลยเที่ยงคืนมันจะตัดเป็นพรุ่งนี้อีกวันมันจะเป็นตัดเป็นพรุ่งนี้ครับ
ก็คือว่าถ้าเป็นพรุ่งนี้จะเป็นพรุ่งนี้ประมาณกี่โมงคะ
สองทุ่มครึ่งครับตามเวลา
สองทุ่มครึ่งงั้นก็ต้องตามนั้นก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้น
โอเค รับหลังตามนี้นะครับ
ครับผมครับ
พรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งโอเคขอเบอร์ฝั่งบีบีด้วยครับ
1078ครับ
1078ฝั่งรับหลังครับ
ส่งเลย
เขาไปจีบกันเหรอวะ
83550อันนี้เล่นปืน3กระบอกปกตินะ
พี่อ้วนแม่งแบบสุดวะ
ตอนนี้ผมจะไม่อนุญาตให้นำคนเข้าแบบปลดกูดาวนะครับถ้าท่านอยากจะยินยอมทั้งคู่ท่านต้องไปคุย
ขอเบอร์แบบจีบกันหน้าสภาเลย
ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นว่าไม่อนุญาตนะครับ
โอเคครับ
ทั้งคู่สามารถทั้งคู่ใช้ overlay ได้จนจบ story นะครับ
แพรวพราวจัดเลยว่ะพี่อ้วน
บัฟแซะใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีสภาขออนุญาตปรับนะครับ
โอเคครับ
มีคำถามข้อไหนไหมครับ
ไม่มีครับพี่อ้วน
เดี๋ยวผมจะแจกของกัน
พี่อ้วน <laughs> ชื่อน่ารักจัดเลยวะพี่อ้วน <laughs> นี่พี่อ้วนโอเวอร์เหรอวะ เสียงโคตรคุ้นอะน่าจะใช่ชัวร์เลย ที่ผมโดนลากไปบ้านอะ
ครับพี่
ที่วอตอะ จำได้อยู่เลยจำได้ไม่เคยลืมอะ
เดี๋ยวก่อนนะใช่
ไปถีบวัวอะ
ไม่พูดอะไรแล้ว อ่ะมีคำถามเรื่องการใช้ของไหม เพราะว่าตอนนี้วงมันผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันในวงอ่ะมันกำหนดนะครับ ตอนนี้ด้วยตัวระบบมันกำหนดนะครับ EMP ใช้ได้ไฟละ4ลูกต่อแก๊งก็คือทั้งสองฝั่งรวมกันจะเป็น8ลูกนะครับ ฝั่งละ4ลูกนะครับ ต่อไฟนะครับ มันจะบล็อกด้วยตัวระบบอยู่แล้ว ระเบิดฝั่งละ2ลูกนะครับ ต่อไฟเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Legend กับ Omega AD ใช้ได้ฝั่งละ1นะครับ ต่อไฟเช่นเดียวกันนะครับ มีคำถามข้อไหนไหม
ไม่มีครับ
โอเค งั้นแยกย้ายเตรียมตัวได้เลยครับ เจอกันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณ
เดือดว่ะเดือด
อ๋อใช่ใช่เหรอพี่ชี พี่อ้วนครับถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่เล่นตรงเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ขับรถเคลียร์ไม้แล้วเขาไม่ได้ใส่เกราะแก๊งหรือไม่ได้ใส่สูทไม่ได้ใส่ชุดที่เกี่ยวกับแก๊งนี้ทำได้ไหมคะ
มันการไม่ได้ใส่ชุด
มีรูปเอามาเลยครับ ถ้ามีรูปเอามาเลย
ถามพี่อ้วนอยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะใจะเย็นๆข้อมูลหน่อยนะคะ
ถ้าไม่ได้ใส่ชุดอะไรไม่ได้ผิดอะไรครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ไป
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดือดว่ะเดือดคู่นี้เดือดว่ะ ทรงเดือดจัดเลยว่ะ ทรงเหมือนจะเดือดจัดเลยว่ะ เดือดจัดเลยว่ะเหนียว
เดือดว่ะตอนอะไรอ่ะ
เดือดจริงนะไอ้เหี้ยขนาดผู้หญิงตีนะโคตรเดือดอ่ะ
แล้วตีกับแก๊งชายเนี่ย
เดือดจัดอะ ไป กลับแดนแล้วไปนู่นดีกว่า มาขึ้นมาสตาร์มีอ้วน ซัมเมอร์มีดำ <laughs> ซัมเมอร์มีดำเอแซปเยส ดำเอแซปว่ะ